สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้แม่ผึ้ง108 Life นะคะจะพาเพื่อนๆมากินก๋วยเตี๋ยวจ้าก๋วยเตี๋ยวไก่ ไม่มีมะระเนาะก๋วยเตี๋ยวไก่นะคะมื้อเที่ยงนะคะ ก็เดี๋ยว เราจะมาลวกเส้น เป็นเส้นตราดอกบัวเนาะ แล้วก็มีผักเนาะแล้วก็เดี๋ยว แม่ผึ้งจะใส่ผักนะคะมื้อเที่ยงนะคะวันนี้เป็นวันที่ 26หรือเปล่า ลืมวันลืมคืนอีกแล้ว26 เมษายนนะคะใส่ผักไปแล้วก็ เส้นก๋วยเตี๋ยวเนาะประมาณนี้นะคะไม่ต้องเยอะ วันนี้อากาศอ้าวๆเหมือนฝนจะตกนะคะ วันนี้แม่ผึ้งไม่ได้ออกไปซื้อน้ำมันเนาะอยู่เคลียร์งานผ้าที่บ้านเนาะ ก็ลูกๆว่าอยากกินก๋วยเตี๋ยวก็เลย ทำก๋วยเตี๋ยวนะคะ เดี๋ยวเรามาลวกเส้นกันก่อนเนาะ ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระไม่มีมะระจ้าก๋วยเตี๋ยวไก่เดี๋ยวเส้นได้ที่แล้วนะ เดี๋ยวแม่ผึ้งขอตักก่อนนะคะ ปิดไฟเรียบร้อยเนาะ ตักออก ต่อไปเดี๋ยวเราจะ ไปใส่น้ำซุปกันจ้า นี่คือน้ำซุปของเรา โอ้ย เครื่องแน่นมาก ก๋วยเตี๋ยวนะคะ ก้อยมือสั่นสั่นอะไรเนาะสั่นหิวข้าวบ่ น้ำซุปนะคะก็มีตีนไก่ด้วย มีเลือดนะคะนี่ โอ๊ย ทำไมมือสั่นได้ขนาดนี้เนี่ย <laughs> ไม่ได้ใช้ไม้กันสั่นด้วย มือไม่เพิ่งสั่นอ่ะสงสัยหิวข้าวจัดแล้ว อุ้ยเลือด ขาไก่นะคะ ใส่น้ำเยอะๆ กล่องก็จะวิ่งตามเนาะ <laughs> นี่โอ้โห นี่ เสร็จแล้วใส่ลูกชิ้นเยอะๆด้วยอุ้ย ไป เดี๋ยวเราไปปรุงรสกันจ้า มาค่ะเดี๋ยวเรามาปรุงรสกันเนาะก็ ต้นหอมผักชีพริกป่นน้ำตาลกระเทียมเจียวพริกไทยแล้วก็น้ำส้มสายชูแล้วก็น้ำปลา นี่เนาะ ต้นหอมผักชีก่อน ใส่ไปเลยเยอะๆนะ น้ำส้ม ไม่ค่อยชอบเปรี้ยวเท่าไหร่นะ ช้อนเดียวพอ กระเทียมเจียว เจียวเองนะคะ พริกไม่ต้องเยอะนะ เพราะว่าเจ็บท้อง น้ำตาลครึ่งช้อน ก็น้ำซุปนัวแล้วนะคะเพื่อน น้ำซุปแม่ผึ้งก็ปรุงเครื่องเรียบร้อยเนาะ น้ำปลา พริกไทยจ้า โอ้ย น้ำพริกไทยหมด ไม่ต้องใส่หรอก ใส่พริกไทยเม็ดแล้วเนาะ มาค่ะ นี่ก๋วยเตี๋ยวไก่ แต่ไม่มีมะระเนาะ มื้อเที่ยงของพวกเรานะคะ ลูกอยากกินแม่ก็จัดให้ น้องบีมหมดไปกี่ชามแล้ว หมดหนึ่งแล้วกำลังจะเข้าสองกำลังลวกเส้น ปุ้ยนะ ปูนนะ เออ <laughs> มาค่ะเพื่อนๆ บีมไปเปิดพัดลมนะลูกร้อน มาจ้าทุกคน มาค่ะน้องมิ้นก๋วยเตี๋ยวจ้าเสร็จแล้วลูก อร่อยมาก นัวพอดี อร่อยมากค่ะเพื่อนๆมาค่ะ มากินด้วยกัน มื้อเที่ยงนะคะ วันนี้วันที่ 27แล้วบีมอ๋อบีมมา 27แม่หลง วันนี้แม่ผึ้งไม่ได้ออกวิ่งซื้อน้ำมันนะ อร่อยมาก
ไม่ออก
มีเปิดพัดลมกับลูกร้อน มาจ้า กินก๋วยเตี๋ยวด้วยกันค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยววันนี้ จบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะแม่ผึ้งขอตัวรับประทานก๋วยเตี๋ยวก่อนเนาะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย